สวัสดีค่ะ พบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณ Kru Por นะคะ คลิปนี้นำเสนอคำพื้นฐานคำที่ 631 ถึงคำที่ 640 นะคะ ไปดูกันเลย คำแรกค่ะ ฝุ่นละออง ฝออุฟุ ฟุนอฝุ่น ฝุ่นไม้เอกฝุ่น ลออะละ ออออองออง ฝุ่นละออง ฝุ่นละอองเป็นของแข็งขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในอากาศหรือน้ำหรือเกาะอยู่ตามวัสดุต่างๆนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ แม่กำลังปัดฝุ่นละอองที่เกาะอยู่บนโคมไฟ พระเจ้า พอรออะพระจอเอาเจ้าเจ้าไม้โทเจ้า พระเจ้า พระเจ้าหมายถึงเทพเจ้า เทวดา หรือคำนำหน้านามของผู้เป็นใหญ่ก็ได้นะคะ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ พระเยซูถือเป็นพระเจ้าของศาสนาคริสต์ พระเจ้าแผ่นดิน พอรออะพระจอเอาเจ้าเจ้าไม้ถูเจ้า หอแอแผแผนอแผนแผนไม้เอกแผ่น ดาอิดิดินอดิน พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินหมายถึง พระเจ้าอยู่หัว ในหลวง กษัตริย์ หรือว่าพระราชาก็ได้นะคะ อย่างเช่นในภาพนี้คือภาพของพระเจ้าแผ่นดิน รัชกาลที่ 9 พระเจ้าอยู่หัว พอรออะพระจอเอาเจ้าเจ้าไม้ถูเจ้า อยอูอยู่อยู่ไม้เอกอยู่ หออัวหัว พระเจ้าอยู่หัว เป็นคำเรียกพระเจ้าแผ่นดิน ภาพนี้นะคะ เป็นพระเจ้าแผ่นดินในรัชกาลที่ 10 พระที่นั่ง พอรออะพระทออีทีทีไม้เอกที่ นออะนะนะงอนังนางไม้เอกนั่ง พระที่นั่ง พระที่นั่ง หมายถึงที่นั่งที่มีชื่อเฉพาะในแต่ละองค์ เป็นที่สำหรับทรงงานสำหรับพระเจ้าแผ่นดิน พระนางเจ้า พอรออะพระนออานา นางอนาง จอเอาเจ้าเจ้าไม้โทเจ้า พระนางเจ้า พระนางเจ้าคือตำแหน่งพระมเหสี พระราชา พอรออะพระรออาราชออาชา พระราชา พระราชาหมายถึงกษัตริย์ผู้ปกครองประเทศ อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ พระราชาปกครองประเทศอย่างสงบสุขมาอย่างยาวนาน พระราชินี พอรออะพระรออาราชออิชินออีนี พระราชินี พระราชินีหมายถึงพระมเหสีของพระราชา อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ใครๆก็พูดไม่ขาดปากว่าพระราชินี มีพระสิริโฉมสดงดงามมาก พระเอก พอรออะพระอเอเอเอกอเอก พระเอก พระเอกคือผู้แสดงนำชายหรือดารานำฝ่ายชาย อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ พระเอกเรื่องนี้หล่อเหลามาก พวงมาลัย พออัวพัว พัวงอพวง มออามา ลออะละละยอไล พวงมาลัย พวงมาลัยหมายถึงดอกไม้ที่ร้อยเป็นพวง หรืออาจจะหมายถึงเครื่องสำหรับบังคับเรือไฟหรือรถยนต์ก็ได้นะคะ ให้เป็นไปตามทิศทางที่เราต้องการนะคะ ส่วนในภาพนี้เป็นภาพพวงมาลัยที่เกิดจากการนำดอกไม้มาร้อยเป็นพวงค่ะ แม่นำพวงมาลัยไปถวายพระ กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ